สวัสดีครับผมช่างเทห์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจวัดระดับเสียงนะครับ ที่ตามกฎหมายระบุนะครับว่าเสียงแบบไหนแล้วเสียงดังเท่าไหร่ ถึงจะผ่านตามที่กฎหมายระบุนะครับ โดยปกติเริ่มต้นแล้วในส่วนของการวัดเสียงนะครับเราก็จะดูสภาพของตัวท่อนะครับว่ามีรอยแตกไหมนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือดัดแปลงสภาพท่อไอเสียหรือเปล่า นะครับถ้าในกรณีที่ท่อผุนะครับหรือมีการเปลี่ยนท่อนะครับเราก็ต้องมาวัดดูว่าเสียงเนี่ยมันเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้ก็จะมา วัดเสียงให้ดูเนาะว่าขั้นตอนการตรวจวัดเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะตั้ง เครื่องวัดระดับเสียงนะครับจะห่างจากปลายท่ออยู่ประมาณ50นะครับแล้วก็ เอียง45องศา นะครับ แล้วก็จะมา ดูสภาพแวดล้อมนะครับ ในการวัดเสียง นะครับในเครื่องยนต์ของเบนซิน เราจะเร่งเครื่อง อยู่ประมาณ3ใน4ของรอบที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ อย่างรอบคันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 3,750 นะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่เกินถ้าในกรณีที่เป็นรถ standard นะครับไม่ได้มีการดัดแปลง ในเรื่องของท่อไอเสีย นะครับ ก็จะมีรถ ที่จดทะเบียนตั้งแต่ ปีหลังปี57นะครับ ก็จะอยู่ที่95แต่ถ้ารถที่จดทะเบียนก่อนปี57นะครับก็จะอยู่100 เดซิเบลนะครับในส่วนนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับในการวัดเสียง ครับผม ในกรณีที่ไม่ผ่าน ก็จะมีในเรื่องของลูกค้าได้ทำการดัดแปลงนะครับระบบ ท่อไอเสียเช่น เปลี่ยนท่อใหม่นะครับหรือท่อที่มันขาด นะครับในส่วนนี้ก็จะเสียงเกินนะครับอยากให้ลูกค้าตรวจสอบรถของลูกค้าก่อนนำเข้ามาตรวจสภาพเนาะว่ารถของลูกค้า มีปัญหาในเรื่องของ ท่อ ที่มันชำรุดหรือเปล่านะครับถ้าชำรุดแล้วก็อยากให้ลูกค้าแก้ไขก่อนที่จะนำรถเข้ามาตรวจเพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียเวลานะครับในส่วนนี้เดี๋ยวมาดูในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีการแนะนำ ในการตรวจสภาพในขั้นตอนแบบไหนบ้าง
วันนี้เรามาตรวจ
ครับผม
รถกันหน่อย เสียงถ้อยเสียทุกฟังให้ดี ไม่ดังเกินไปต้องมีมาตรฐานจะผ่านก็ดีถ้าไม่ผ่านต้องแก้ไขเสียงถ้อยเสียต้องไม่ดังเกินไป เสียงต้องเข้าเกณฑ์ตามมาตรฐานต้องตามกรมขนส่งทางบกเช็ครถก่อนมาตรวจตรอจะได้ไม่เสียเวลาถ้าจะมีปัญหาปรับไปให้ถูกต้องจะลองตรวจใหม่ถ้าผิดพลาดไป ถ้าผ่านแล้วก็ไปเลยไม่ต้องห่วงอย่าลืมดูแลท่อไอเสียให้ดีให้เสียงมันรบกวนคนอื่นไปทดสอบทุกปีรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านแล้วก็ไปเลยแค่ทำตามกฎมาตรวจตอที่มงคลออโต้เซอร์วิสกันดีกว่ามั่นใจปลอดภัยตรวจสอบตามมาตรฐานกรมขนส่งทางบก อย่าลืมดูแลถ้อยเสียให้ดี อย่าให้เสียงมันรบกวนคนอื่นไปตรวจสอบทุกปีรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านแล้วไป